สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามากินบักม่วงกันพี่น้อง เอาให้เบิ่ง อันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ กลิ่นของเขาพี่น้อง จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ จะหอมมากในบรรดาบักม่วงพี่น้อง หอมแต่ไกลๆ พี่น้อง จะเป็นยาวๆ ลักษณะของเขา ความยาวนี่จะยาวประมาณฝ่ามือหนึ่งพี่น้อง มาซิมรสชาติเบิ่งเด้อว่าจะเป็นจั่งใด รสชาติจะหวานหอมชื่นใจพี่น้อง แซ่บ รสชาติจะแซ่บมากพี่น้อง มีกลิ่นหอมที่น่าหลงใหล อันนี้เป็นบักม่วงกิมหงนะคะ ลูกใหญ่ เราจะมาชิมมะม่วงกิมหงกันนะคะ ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงค่ะ ปอกออกสักครึ่งหนึ่งสักเกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเวลามันสั้น มันบ่ทัน <laughs> มีย่านเวลาบ่ทันอีกนะ โอ้ย เหยรถขำ มื้อนี้เป็นวันฮอลิเดย์เด้พี่น้อง ก็เลยลันล้าได้ เนื้อข้างในนะคะ ว้าว กิมหงนะคะ แซ่บพี่น้อง บ่เปรี้ยวมาก ไม่ต้องใช้พริกเกลือนะคะ พริกเกลือ <laughs> ภาษาไทยพริกเกลือ ไม่ต้องใช้พริกเกลือก็อร่อยลงตัวค่ะ เปรี้ยวบ่ บ่เปรี้ยว เป็นคือจั่งบักม่วงพวกตระกูลเขียวเสวย ฟ้าลั่น เป็นลักษณะจั่งซั้นแหละพี่น้อง คือๆ กัน อร่อยมาก ดู ลูกใหญ่ด้วย เท่าหัวคนเลย กินลูกเดียวก็อิ่ม วันนี้กินมะม่วงวนไปนะคะ ใครเข้ามาใหม่กดใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย อยากมีเพื่อนค่ะ รักเพื่อนทุกคนนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย กินข้าวตอนเที่ยงค่ะ